และสิ่งที่พวกมึงกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้นี่คือปลาเต๋าเต้ยไซส์2
นี่
กิโลบวกอีกหนึ่งสุดยอดปลาเนื้อดีจากทะเลอันดามันและเจ้าปลาเต๋าเต้ยตัวนี้เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของปลาจะเลียเม็ดจะเลียเม็ดบ้านพ่อมึงสิปลาจาระเม็ดจาระเม็ดจาระเม็ดไว้และพวกมึงรู้ไหมว่าเอาจริงๆแล้วปลาชนิดนี้นี่มันมีรสชาติที่หอมหวานอยู่ในตัวเองเป็นอย่างยิ่งเรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มมันก็อร่อยในตัวมันเองอยู่แล้วและเมื่อเราได้ทำการแล่
อีก และ ยิ่ง
fillet เนื้อปลาเสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเนื้อปลามาทำการหั่นเป็นชิ้นๆและหลังจากนั้นก็จะมาทำการเตรียมซุปกันต่อและพระเอกของน้ำซุปเราในวันนี้ก็คือเจ้าปลาแดดเดียวตากแห้งตัวนี้หรือที่เขาเรียกกันว่าทิปโป้นี่คือสิ่งที่จะทำให้น้ำซุปของเรานั้นมีรสชาติหอมอร่อยเป็นอย่างยิ่งและส่วนผสมของน้ำซุปในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยซอสโชยุเหล้าจีนน้ำมันงาและน้ำมันหอยเติมเกลือเล็กน้อยพริกไทยดำนิดหน่อยปิดท้ายด้วยปลาตาเดียวตากแห้งและกระดูกปลาเต๋าเต้ยตัวซุปเคี่ยวเป็นเวลา1 ชั่วโมงก็เป็นอันใช้ได้สามารถนำมาลวกปลาได้เลยใครอยากได้กลิ่นหอมละมุนจากซิตรัสก็แนะนำให้ขูดผิวเลมอนลงไปนิดหน่อยเท่านี้คุณก็จะได้น้ำซุปจักรพรรดิพริกไทยดำที่โคตรหอมโคตรอร่อย
มาครับปลาเต๋าเต้ยไซส์2 กิโลนะครับกับซุปพริกไทยดำจักรพรรดิ โอ้ ดูเนื้อครับ โคตรอร่อย